สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมาจัด สิบ อันดับสิ่งที่ถูกตัดออกไปในเกม GTA ภาค Vice City นะฮะ ถ้าใครเกิดรู้สึกเสียดายในอันดับไหนก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยแล้วกันนะ สำหรับอันดับแรกของเกมนี้นะฮะที่ถูกตัดออกไปมันก็คือปืนยิงตะปูนั่นเองนะฮะ หลายคนอาจจะมองไม่ชัดนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่เลยนะฮะ เป็นปืนตะปูที่ถูกถอดออกไปในรุ่นเบต้านั่นเองนะฮะ เสียดายมากๆเลยนะ ดูดิมันโคตรเท่เลยนะ สำหรับปืนตะปูตัวนี้นะฮะ มันก็จะอยู่ในเกมหลายเกมเลยแหละนะฮะ ถ้าใครเคยเล่นเกม War Z นะผม ผมว่าหลายคนน่าจะนึกภาพออกนะฮะ ว่าไอ้ปืนตะปูนี้มันสนุกแค่ไหนนะฮะ เอาไว้ยิงซอมบี้เนาะ <laughs> นี่เลยแต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากที่มันถูกตัดออกไปนั่นเองนะฮะ ไม่น่าเลยเจ้าปืนยิงตะปูน้อยตัวนี้นะฮะ นี่เลย และสำหรับเรื่องต่อไปครับ ก็ยังคงอยู่ในเรื่องปืนที่ถูกตัดออกไปในเกม GTA Vice City อยู่นะฮะ ในคลิปนี้ผมก็จะคัดมาเฉพาะปืนที่ไม่น่าจะเอาออกไปเลยนะ ก็จะเป็นปืนที่แจ่มๆทั้งนั้นนะฮะ ปืนที่ว่านี้ที่ถูกตัดออกไปมันก็คือปืน aug นั่นเองนะฮะ ปืน aug นี้นะฮะ ถ้าใครเคยเล่นเกม ซี เอส โก นะฮะ คงรู้จักพลังมันอย่างดีนะฮะ เพราะว่ามันยิงดีมากนะฮะ แล้วก็แม่นมากๆเลยนะ เพราะว่าก่อนที่เราจะยิงปืนนะ เราจำเป็นจะต้องเล็งกล้องก่อนนั่นเองนะ เพื่อจะเพิ่มความแม่นให้กับตัวเองนั่นเองนะฮะ แล้วก็ภาค Vice City เกือบจะมีปืนนี้แล้วนะฮะ แต่ถูกตัดออกไปก่อนที่เกมจะออกนั่นเองนะฮะ และสำหรับอันดับต่อไปครับ ก็จะมาเป็นเรื่องรถกันบ้างแล้วกันนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของรถตำรวจนั่นเองนะ สำหรับรถตำรวจของภาค GTA Vice City นะฮะ เคยออกแบบให้เป็นอีกสีหนึ่งมาแล้วนะฮะ มันก็คือสีขาวนะฮะ แล้วก็มีลายแถบสีฟ้าแดงนะฮะ ตัดๆกันไปนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นภาค GTA Vice City ตัวใหม่นะ ก็คือตัวเต็มนี่แหละนะมันสวยแล้วนะที่เป็นสีเขียวนะฮะ แต่ว่าถ้าออกมาเป็นสีขาวๆแบบนี้นะฮะ อาจจะไม่เป็นที่จดจำก็เป็นได้นะ เขาก็คิดถูกแล้วล่ะนะที่เลือกสีเขียวแทนสีขาวนั่นเองนะฮะ และสำหรับเรื่องต่อไปครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่เกม GTA Vice City นะฮะ เขาเปลี่ยนจากไอ้ dodo นะฮะ ให้กลายเป็น Skimmer นะฮะ ก็คือไอ้ dodo ก็คือเครื่องบินที่บังคับยากที่สุดแล้วนะในเกม GTA ภาค สาม นะฮะ และเขาก็เพิ่มเข้าไปใน Vice City แล้วนะ แต่ว่าเขาลบมันออกนะ แล้วก็แทนที่ด้วยเครื่องบินที่มีชื่อว่า Skimmer นะฮะ ไอ้ Skimmer ลำนี้นะฮะ มันสามารถที่จะลงจอดบนน้ำได้นะ และก็และก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะฮะ ก็เลยทำให้ไอ้ Skimmer นี้โด่งดังนะฮะ เพราะว่าเป็นเครื่องบินลำแรกเลยนะ ในซีรีส์ GTA นะ ที่สามารถลงจอดได้บนน้ำนั่นเองนะฮะ สำหรับอันดับต่อไปครับก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรถนะในเกม จี ที เอ ภาค Vice City นะฮะเดิมทีแล้วรถคันนี้ที่ผมขับอยู่นะฮะมันจะเป็นรถของชาวบ้านปกติหรือว่ารถของพลเรือนนั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนที่เกมออกนะเขาปรับเปลี่ยนมันใหม่นะให้กลายเป็นรถของทหารนั่นเองนะถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะก็จะเป็นรถที่เหมือนในภาค จี ที เอ ภาค ห้า นะที่เป็นรถเท่ๆที่แฟรงกินมันขับนะเออคันนั้นแหละนะฮะเท่ๆเลยส่วนภาค Vice City นะฮะเขาปรับมันให้กลายเป็นรถทหารเฉยเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีเวอร์ชั่นของพลเรือนด้วยนะฮะนี่เลย สำหรับเรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะที่ตัวเกม จี ที เอ Vice City เพิ่มสนามแข่งรถมาให้เราได้ขับเล่นนะฮะแต่ว่าในรุ่นเบต้าแล้วนะฮะสนามแข่งรถจะไม่มีอยู่นะแล้วก็ไม่มีอยู่ในแผนที่เลยนะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะที่เราสามารถที่จะขับรถแข่งได้ในเกม จี ที เอ Vice City ส่วนใครที่อยากจะเข้าไปในสนามแข่งนะก็มีเงื่อนไขด้วยนะก็คือต้องรอให้ถึงเวลาสี่ทุ่มของทุกวันนะเราก็จะสามารถเข้าไปแข่งรถตรงนั้นได้นั่นเองนะฮะ สำหรับเรื่องต่อไปครับก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรานี่แหละนะก็คือสถานที่ที่เรามาบ่อยที่สุดนะก็คือมารับภารกิจนี่แหละนะฮะ มันก็คือโรงแรมที่มีชื่อว่า Ocean View นั่นเองนะสำหรับสถานที่ตรงนี้นะฮะเดิมทีแล้วนะไม่ใช่ชื่อ Ocean View นะฮะทางผู้พัฒนานะมาปรับชื่อทีหลังนะชื่อเดิมมีชื่อว่า Clevelander ซึ่งเป็นชื่อจริงของโรงแรม Ocean View นั่นเองนะสรุปก็คือโรงแรม Ocean View ก็คือโรงแรม Clevelander ในชีวิตจริงนั่นเองนะซึ่งตั้งอยู่จริงในเมืองฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะฮะ สำหรับอันดับต่อไปครับเดี๋ยวผมขอลอยแบบซูเปอร์แมนบ้างแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าความลับของประภาคารตรงนี้แล้วกันนะฮะจริงๆแล้วในรุ่นเบต้านะประภาคารนะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะฮะแต่สิ่งที่แปลกออกไปมันก็คือท่าเรือตรงนี้นะฮะถ้าเป็นรุ่นเบต้าแล้วนะฮะท่าเรือตรงนี้มันจะไม่มีอยู่เลยนะฮะนี่เลยมันก็จะเป็นประภาคารที่ยื่นออกมานอกทะเลเท่านั้นนะเหมือนกับเกม จี ที เอ ภาคแซนนะฮะหรือว่าจะเป็นภาค ห้า นะคล้ายๆกันนะฮะที่เป็นประภาคารที่ ไม่มีอะไรที่ยื่นออกไปด้านนอกนั่นเองนะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันดีที่มันมีอยู่ในเกม จี ที เอ Vice City นะก็คือเราสามารถมาทำบั๊กแล้วก็สามารถลงไปเดินใต้น้ำได้นั่นเองนะฮะนี่เลย สำหรับอันดับต่อไปครับก็จะเป็นปืนช็อตไฟฟ้าที่ถูกนำออกไปนั่นเองนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์ของเกมในสมัยก่อนนะเนื่องจากถ้าเราใช้เครื่องช็อตไฟฟ้านะฮะสมัยก่อนเขาก็อยากจะให้มันมีเหมือนไฟฟ้าช็อตๆออกมานะฮะแต่ว่าเนื่องด้วยเทคโนโลยีสมัยนั้นนะฮะไม่สามารถที่จะทำอะไรที่มันเยอะเกินไปได้นะเดี๋ยวคอมมันจะรับไม่ไหวเนี่ยเขาก็เลยได้ตัดสินใจเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าออกไปนั่นเองนะฮะ และในที่สุดก็ถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะสำหรับอันดับที่หนึ่งของเรานะฮะเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากๆเลยนะก็คือเสื้อของพระเอกนั่นเองนะฮะก็คือทอมมี่ของเรานั้นในรุ่น Beta เคยใส่เสื้อสีน้ำเงินมาก่อนนั่นเองนะฮะก็คือผู้พัฒนานะฮะเขาเลือกที่จะให้ทอมมี่ของเรานะฮะใส่เสื้อสีน้ำเงินออกมานั่นเองนะฮะโอ้โหเป็นเสื้อที่ค่อนข้างที่จะไม่สวยนะแต่ว่าเขาน่าจะคิดถูกแล้วล่ะนะที่เปลี่ยนชุดของทอมมี่ให้กลายเป็นสีเขียวอ่อนนั่นเองนะฮะแต่เรื่องนี้มันก็พูดยากกันเนาะเพราะว่าเราเห็นเสื้อทอมมี่อยู่ทุกวันนะฮะเราอาจจะไม่คุ้นชินกับเสื้อตัวอื่นก็เป็นได้นั่นเองนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะส่วนใครที่ชอบอันดับไหนหรือว่าเสียดายอันดับไหนนะที่มันถูกตัดออกไปนะก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม